เป็นนักร้องนะ ไม่เกี่ยวรูปร่างหรอก
อืม
เกี่ยวกับน้ำเสียง อยากจะบอกให้น้องมีกำลังใจแล้วสู้ต่อไป ลองสิ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
จงภูมิใจเถิด
จงภูมิใจเถิด
คุณเมธา
จงภูมิใจเถิด
จงจง
ไม่ใช่
จง
ไหนไหนหนูเราพูดกระจงดิ
กระจง
อ่าก็พูดได้อะ
เออ
จงภูมิ
เออ
จง
จงจง จงจงอะไรจงจง
จง จง
คุณ
กระจงพูดกระจงนี่
กระจง
นะเขาพูดได้อ่ะ
เออ คือคุณหนูเนี่ยตอนหนูหนูพูดหนูพูดได้แต่ว่าเวลาร้องเปล่งเสียงเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ้าวอย่าอย่าไปเพี้ยนเนี่ยออกชัดๆเลย
เอาเขาทำสองคำนะ
อะไรอ่ะ
เอาเขาผิดตรงไหน
เพลงเพลงของอ่าคุณพุ่มพวงอ่ะ
อ่า
ก่อนจากบ้านนะเพื่อนมันว่าให้ช้ำซวงเนี่ยบ้านนะ
ก่อนจากบ้านนะ
ก็ก่อน
ก่อน
ก่อน
เราพูดคำว่าก่อนเนี่ยก่อน
ก่อน
แต่ก่อน
เอาได้
แต่ก่อน
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
อ่ะก่อนจากบ้านนะ
ไหนไหนลูกลองลองลองร้องอย่างเขาหน่อยสิ
ไหนคุณแม่ลองทำสิ
ก่อนจากบ้านนะ
อ่าเนี่ยโหดีมากเลยให้แม่ไปร้องเถอะ
ปวดหัวไหม